ขอเอ่ยถึงปู่ภุชงค์นาคราช มีอำนาจบารมี ยิ่งใหญ่นา บารมีองค์ท่าน เหลือคณา ทรงเคียงข้างพระศิวะ องค์เทพ เอ่ย องค์พญาภุชงค์ นาคราชบารมีองค์อาจกว้างไพศาลทรงปกครองทะเลไทย มายาวนานป่ากันดารสูงล้ำในถ้ำยังมีทรงอยู่ในตระกูล วิรูปักษ์ วรกายงามนัก สง่าสี องค์สีเทาฮินดู ผ่องบารมี องค์นาคีคือแม่ ย่าทองคำท่านทรงชอบจำศีล ปฏิบัติ เคร่งครัดในพระธรรมใส่ใจปองทรงเคารพศาสนา เป็นขั้นลองทรงได้มองเห็นพระธรรม บรรลุใจ ท่านทรงบำเพ็ญเพียร ปฏิบัติเคร่งครัดเป็นฤาษี บารมีหลายทรงเมตตาบริวาร ผู้รอบกายทรงศรัทธากราบไหว้ พระพุทธองค์ทรงชอบสอนธรรมะ แด่ผู้น้อยทรงเมตต ตาผู้ด้อย วาสนา ทรงช่วยเหลือมวลมนุษย์มากเมตตา ขอกราบกรานบูชา ผู้ภุชงค์ ลูกศรัทธาพระองค์ ด้วยใจภา คารวะยิ่งนัก จิตเลื่อมใส ปู่ภุชงค์ผู้งามด้วยรูปกาย และงามใจเมตตา ประชากร ยกธูปเทียนขันหา ถวายท่าน ตั้งจิตมั่นพนมกร พร้อมคาถา ระลึกถึงบารมีผู้เมตตา ประทานมาความสุข สู่ลูกเอ๋ยขอลูกจงหลุดพ้น ความลำบากความทุกข์ยากจงหายมาลายสูญ ความมั่งคั่งจงมา และเพิ่มพูนให้ลูกหลุดพ้นกรรม ที่ทำมาโปรดประทานเมตตา ช่วยลูกนี้ ให้มั่งมีพ้นทุกข์ มีวาสนา ขอตอบแทนผู้นี้ที่เมตตา ด้วยเคารพศรัทธาผู้ผู้ชง องค์พญาภุชงค์ นาคราชบารมีองค์อาจกว้างไพศาลทรงปกครองทะเลไทย มายาวนานป่ากันดารสูงล้ำ ในถ้ำยังมีทรงอยู่ในตระกูลวิรูปักษ์ วรกายงามนัก สง่าสี องค์สีเทาฮินดู ของบารมี องค์นาคีคือแม่ ยาทองคำท่านทรงชอบจำศีล ปฏิบัติ เคร่งครัดในพระธรรมใส่ใจปองทรงเคารพศาสนา เป็นขั้นลองทรงได้มองเห็นพระธรรม บรรลุใจ ท่านทรงบำเพ็ญเพียร ปฏิบัติเคร่งครัดเป็น